สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้ ก็จะมาคุยเรื่อง มวลสารใน สมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูกันเอาเอง ผมก็ มีหน้าที่เอามาให้ดูเก๊แท้ยังไงก็ดูกันเอาเองนะครับ แต่ว่าข้อมูลอันเนี้ย ที่จะมาให้พูดเนี่ยเป็นข้อมูลจริง ซึ่งมีข้อมูลหลักฐานอยู่ในหนังสือ เรามาดูดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง มวลสารในเนื้อพระของสมเด็จวัดบางขุนพรหมนี้ 1จะมีจุดสีขาวขุ่นปะแต้มอยู่ทั่วไป มีทั้งเล็ก แล้วก็ใหญ่ บางองค์พบมาก พบน้อย คือเม็ดปูนขาวที่ลอดรูตะแกรง แล้วก็2จุดสีแดง จุดสีแดงนี่คิดว่าน่าจะเป็นอิฐนะ เขาว่าอิฐตัวเนี้ยน่าจะมาจากอิฐที่มาจากเตาปูนเผาอะ ที่เวลาเขา ก่อเป็นเตาขึ้นมาก็จะใช้อิฐแดง ตัวเนี้ยอาจจะไปมีอะไรอาจจะไปโดน อิฐที่อยู่ข้างเตาที่อยู่ในเตาเนี่ยหลุดออกมา ก็เลยทำให้ อยู่ในเนื้อพระ แต่ก็ไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยก็ไม่มี ก็อันที่3ก็จะเป็นจุดสีดำ จุดสีดำนี่น่าจะเป็นถ่าน ที่ปนมากับปูนขาว ก็มีแต่ก็ไม่เยอะเหมือนกัน แล้วก็จุดที่4ก็จุดสีน้ำตาล ชิ้นส่วนของเป็นชิ้นส่วนของดอกไม้แห้ง หรือเกสรดอกไม้ที่บดละเอียด แต่ถ้าเป็นก้อนโตเนี่ยเขาว่าเป็นกล้วย แต่อันนี้ก็เป็นแค่การสันนิษฐานเอา ก็จุดที่5ก็คือจุดสีเขียวคราม ก็บอกว่าพบน้อย บางองค์แทบไม่มีเลย บางองค์ก็มีแค่ 2-3 จุดเท่านั้น แล้วก็อันที่6นี่คือ จ้ำเนื้อ คือสีดอกมะลิแห้งเขาว่าเหมือนสีดอกมะลิแห้งเน่า เป็นสีน้ำตาล หรือบางคนก็ว่าเนื้อเน่าอะแหละ พวกนี้จะฝังตัวอยู่ในเนื้อผ้าเป็นหย่อมๆนะ มีปรากฏอยู่ทั่วๆไปเป็นบริเวณกว้างก็มีเล็กก็มี มีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง คือส่วนใหญ่แล้วเนื้อบางขุนพรหมเนื้อวัดระฆังส่วนใหญ่พวกนี้มันจะต้องมีเนื้อแบบนี้เนื้อจ้ำๆเนื้อเน่าๆ แล้วก็ อันที่7ก็คือเม็ดทราย พบน้อยมากนะแต่ถ้าเป็นผ้าหักเนี่ยจะเห็นชัด ก็แถม วันนี้แถมวัดระฆังมาให้ดู อีกหนึ่งองค์ ก็ดูเอาแล้วกันครับ จะบอกเก๊แท้ไงก็แล้วแต่ผู้ชม บางคนก็เชื่อไม่เชื่อ ก็ว่ากันไป ในองค์เนี้ยมันจะมีที่เราเห็นเนี่ยจะมีบ่อน้ำตา นะด้านหลังก็จะมีรอยหนอนด้น รอยปูไต่ รอยเหนอะ รอยขั้นบันได รอยกลับมา เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าพระ ของวัดระฆัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ขอบคุณครับ